ถึงเวลาให้อาหารอโรวันไม่ใช่ ปลาออสการ์เผือก นี่ให้อดอาหาร ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ละ ดูสิ อ่าแสดงว่าเริ่มหิวแล้ว โอ้จะกินมือแล้วมั้งเนี่ย จะทดลองให้กินเนื้อหมูดูสิ ให้กินอาหารสดๆ แต่ว่าจะไม่ให้อาหารมีชีวิต อ่ะจะให้ทดลองกินเนื้อหมู ดูว่าอันนี้ยังดูว่ามันหิวหรือเปล่านะ ดูลักษณะแล้วก็จะหิวแล้วล่ะดู ดูรอยตามมือเงี้ย จะกินมือไหมเนี่ย ถ้าหย่อนลงจะกินมือไหมน่าจะไม่เหลือ อ่ะ ทดลองดูแล้วน่าจะหิวแล้วล่ะ อันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับ จะทดลองให้ออสการ์กินหลังจากที่ให้อดอาหาร ก็ไม่ถึงกับอดนะแค่วันเดียว นี่ เมื่อกี้ลองไปดูแล้วสู้มือดี ลองหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะพอดีคำ เพราะว่าไม่อยากให้มัน กิน สัตว์ที่มีชีวิต เดี๋ยวมันจะดุร้ายไป เลี้ยงด้วยเนื้อหมูนี่ จะทำให้เลี้ยงง่ายแล้วก็หาอาหารได้ง่าย ทดลองดูถ้าเกิด เขากินได้ก็ น่าจะเลี้ยงง่ายแต่ถ้ากินไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ลองดูเลย ชิ้นแรก ว้าว ปุ๊บ เป็นไง เป็นไงเป็นไงกินได้ไหม กินได้ชิ้นที่สอง โอ้เก็บมือ ไม่กล้า ไม่กล้ามือจุ่ม เดี๋ยวมันเล่นมือครับ ชิงดูนะดูนะดูนะ ชวบผมว้าว เป็นชิ้นเล็กๆนะปุ๊บ กินได้อยู่นะ เออ ห่วง นี่ฝึกให้กินเนื้อหมูตั้งแต่เล็กเลย เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดให้กินพวกลูกปลาลูกไลหรือว่ากุ้งมีชีวิต เดี๋ยวมันจะหาให้กินยาก เนื่องจากเลี้ยงค่อนข้างเยอะสิบกว่าตัว สิบตัว เพราะนั้นต้องให้กินอาหารง่าย โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาฟุบ โอ้โห กินเร็วมาก อะไรวะเนี่ย อืม นี่ต้องค่อยๆป้อนเหมือนป้อนเด็กน้อยอันเนี้ยโอ้โห นี่ก็ไม่กล้าเอามือลงไปเหมือนกัน เอา หยิบอีก ปึ๊บ ลงปุ๊บหมดเกลี้ยงปั๊บตลอดเลย เอาเอา ดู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  ปึ๊บโอ้โห กินว่องไวมาก ปิ๊บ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  หลอกล่อหลอกล่อ ปุ๊บโอ้โห นี่ถ้าโตมานี่แบบ เอามือไปใส่นี่ โดนงับเลยนะเนี่ย นี่นะครับ เลี้ยงออสการ์ เผือกโอ้โห อ่ะติดติดติดโอ้โหกระโดดเลยเป็นไงล่ะ ขนาดติดอยู่ข้างบนยังกระโดดเลยคิดดู ปุ๊บ สงสัยจะเริ่มอิ่มละ เมื่อกี้ลอยข้างบนใหญ่ตอนนี้ข้างล่างละเริ่มสงสัยจะเริ่มอิ่มละ แต่ก็ยังมีบางตัวที่อาจจะกินได้ นั่นไง เนี่ยให้อาหารออสการ์เผือกก็ไม่ได้ยากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพวกกุ้งลูกกุ้งนะครับหรือว่าลูกปลาอะไรเงี้ยลูกไรอย่างเงี้ย มันไล่กินสบายเลยแต่นี้ เราไม่อยากจะหาอาหารที่มันยุ่งยากก็ให้กินลองกินเนื้อหมูก่อน อ่ะสงสัยจะอิ่มแล้วล่ะ